สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ มาพบกับ TRC สาขามหาชัยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับ ช่วงเย็นแล้ว นะครับ ช่วงเย็นแล้ว ครับดูงานติดตั้งค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ใส่ D-Max 2020 นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ใส่ค้ำหลบ D-Max 2020 นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอถอดป้ายทะเบียนก่อนนะครับ อันนี้อันของเดิมลูกค้าจะใส่ กันชนหลังมาด้วยนะ เดี๋ยวรอถอดป้ายก่อนนะครับ นี่ครับค้ำหลบเราเป็นสีไดแท้นะครับ งานมอนเตอร์ครับ สีไดแท้นะครับ อันนี้ตรงรุ่นครับ D-Max จะมีรูยึดมาให้นะครับ2รู สามารถใส่ในรูเลยได้นะครับ ไม่ต้องเจาะเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นค้ำหลบนะครับ สำหรับใส่ D-Max หรือใส่รุ่นทั่วไปได้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นค้ำหลบนะครับ ราคา 1,890 บาทครับ อันนี้ส่งงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอใส่ป้ายทะเบียนก่อนนะครับ ก็มาอีกคันนึงครับคันนี้ ก็ใส่ ค้ำหลบป้ายเหมือนกันครับ แต่เป็นตัว ค้ำตรงครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นใส่ตัวตรงนะครับ พร้อมกรอบป้ายไทเทนะครับตัวนี้อย่างสวยอ่ะ นะครับ มาคู่เลยครับวันนี้ ใส่ค้ำหลบเหมือนกันครับ อันนี้แพ็คคู่เลยนะครับ แพ็คคู่เลยครับ อันนี้เดี๋ยวรอช่างก่อนนะครับ ใส่คันนี้ก่อน นะครับ ครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สนใจของแต่งอย่างอื่นก็ inbox สอบถามเข้ามาได้ครับ อันนี้ลูกค้าใส่ ป้ายทะเบียนไทเทมาแล้วเนาะแจ่มเลยนี่เข้ากันเลยอะ ล็อกตัวใหญ่เนี่ยล็อกตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่ไงยังขันได้อยู่เลยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยล็อกตัวใหญ่ด้วย ครับ ค้ำหลบป้ายสวยๆครับตัวนี้ ไทเทแท้ครับ นะครับ สนใจก็ ทักมาสอบถามกันได้ครับตัวนี้ ของเหลือไม่เยอะนะครับของเหลือไม่เยอะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ เป็นงานติดตั้งค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับ ใส่ดีแม็ก2020เลยครับตัวนี้นะครับ นี่เรามาติดแพ็คคู่เลยนะ มา2คันเลยดีแม็ก16ด้วย นะครับ ราคา 1,890 บาทครับค้ำหลบตัวนี้นะ สีได้แท้ครับตัวนี้ ครับ สวยงามครับตัวนี้ นะครับ ตรงรุ่นเลยไม่ต้องเจาะรูนะครับตัวนี้ D-Max 2020อ่ะยกเปิดฝาท้ายป่ะ ฝาท้ายหน่อยแล้ว อ่ะ อึ๊บ ยก เลยอึ๊บอ่ะวางรถนะระวังรอย โอเค สวยงามครับ เรียบร้อยครับส่งงานไป1คันครับ เอาตัวนี้ ล็อกก่อนล็อกก่อนโอเคครับ ลูกค้ามาไม่ถูกก็สอบถามเส้นทางได้นะครับ ร้านอยู่ถนนเอกชัยบางบอนนะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับตรงนี้ นะครับ มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะครับ โอเค ถ่ายรูป เรียบร้อยครับคันนี้ ทำหลบป้ายเรียบร้อยแล้วครับใส่เสร็จแล้วคันนี้ เดี๋ยวมาชมคันนี้ต่อ คันนี้ใส่ ทำหลบป้ายเหมือนกันแต่เป็นตัวตรงนะครับตัวนี้ รุ่นเสียบหัวจ้อยนะครับ นี่ใส่คันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใส่ ในเก่งได้ครับทำเป็นค้ำซีในเก่งได้แล้วก็ใส่ท้ายรถได้นะครับตัวนี้ อยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็ ตัดเอานะครับ ใส่ได้เหมือนกัน นะครับ มีสองสีให้เลือกนะครับ สำหรับท่อ สำหรับสีบาร์ตัวนี้นะครับมีสีแบบเงานะครับกับแบบด้านนะครับ มีให้เลือกครับตัวนี้ มีสีเงากับสีด้านนะครับ สวยๆเลยครับ ถ่ายรูปกันแล้วฮะ ของเสียกันเนี่ย อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับค้ำหลบนะครับ ตัวนี้ สวยครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือสนใจเป็นของแต่งอย่างอื่นก็ inbox ทักแชทสอบถามมาได้ครับ เรามี17สาขานะครับทั่วประเทศนะครับ ใกล้ฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นนะครับ มีเยอะนะครับ D-Max ตัวนี้รู้สึกว่า จะมีของแต่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ D-Max ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ จะมีพวกโป่งล้อก็มีมาแล้วนะ4ประตูโป่งล้อสปอยเลอร์นะครับ ของแต่งเริ่มเข้ามาแล้วครับตอนนี้ จะมีลงไว้หน้าเพจนะครับหน้าเพจ TRC ครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับเราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับหน้าเพจ TRC นะครับมหาชัย นะครับ โอเคคันนี้เรียบร้อย ส่งงาน
อนุญาต
ดูพอละ จบละ อันนี้ ไม่มีอะไรมาก ใส่หัวจอยได้เลย จบ
นะ
อันนี้จบเลยใส่หัวจอยเลย ใส่เลย
พูดเป็นเล่นพี่เลย
ไม่ใช่ ใส่หัวจอยเสียบเลย
อ๋อ
เสียบเลย
บอกผมว่าไม่ต้องตัดเลยครับ
โอเค ก็เดี๋ยวจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว รีวิวให้ดูใหม่นะครับ